สวัสดีครับนี่รับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเสมอแมนยูไปด้วยสกอร์ 2-2 นะครับถือว่าเป็นเกมที่สุดมันเลยนะครับแดงเดือดกลับมาสมชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับหลังที่ช่วงหลังเนี่ยลิเวอร์พูลจะค่อนข้างที่จะ เหนือกว่านะครับในเวลาเจอกันเนี่ยถ้าแบบไม่เกมเสมอเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เทนฮากใน FA หรือว่าใน โอลด์แทฟฟอร์ดที่ควันซ่าพลาดวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเกมลักษณะที่แบบลิเวอร์พูลชนะขาดอะไรอย่างเงี้ย 4-0 5-0 7-0 ที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับหรือต้นฤดูกาลอย่างเงี้ย 3-0 นะครับ ก็เกมวันนี้โหถือว่ากลับมามันแบบอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งเลยครับแดงเดือดเท่าแบบ feel ยุคเก่าๆเลยเนี่ยเกมวันนี้โหผมว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนทีมไหนดูนะน่าจะชื่นชอบกันแน่ๆนะครับ อันในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์หลัง4คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลาง3คนอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ไรอันกราเฟนแบกแล้วก็เคอร์ติสโจนส่วน3ประสานในเกมรุกโคดี้กักโปปีกซ้ายโมฮัมเหม็ดซาร่าปีกขวาและหลุยส์ดีอาร์ตเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับในการจัดทัพเนี่ยลิเวอร์พูลจะมีปัญหา2คนนะครับคือโจโกเมสเจ็บ hamstring ในเกมกับเวสต์แฮมล่าสุดนะครับ กับโดมินิกซูโบสไลที่ตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้เลยนะครับแต่มีรายงานว่าป่วยก่อนเกมวันนี้เลยไม่มีชื่อแม้กระทั่งในมานั่งสำรองเลยนะครับตัวจริงก็ไม่ต้องสืบไม่มีเหมือนกันนะครับเลย ทำให้ตรงกลางเนี่ยเป็นโจรลงทำหน้าที่แทนนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยถือว่าโชคดีมากที่ได้อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับที่ฟิตกลับมาพอดีนะครับเลยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ก่อนจาเรลควันซ่าที่ตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะได้ออกสตาร์ทวันนี้นะครับแต่ไม่ก็เลือกโกนาเต้เลยสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่าหลัง3คนแฮร์รี่แม็กควายยืนตรงกลางขนับข้างโดยลิซันโดมาติเนสและมัตไทเดอริกแบ็กซ้ายเดียโก้ดาโลแบ็กขวานอแซมัสลาอุยกองกลาง2คนมาเรียอูกาเต้จับคู่คอบบี้ไมนูส่วน3ประสานในเกมรุกบูโน่ฟ r นันเดสกลางรุกฝั่งซ้ายอมัดเดียโลกลางรุกฝั่งขวาและราสมุสฮอยลุนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับถือว่าทาง รูเบนอโมริมน่ะก็ ยึดเขาเรียกว่าอะไรไม่มีการ rotation อะไรมึนๆแล้วในเกมวันนี้ผมมองว่าเป็นชุดที่พวกเขา ดีที่สุดที่จัดได้นะแบบถ้าทุกคนโอเคนะในตอนนี้ผมว่าชุดนี้ดีที่สุดละที่เขาจะจัดได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับในแง่11ตัวจริงเนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจสำหรับแฟนแมนยูหลายๆคนเลยนะครับ ก็จะมีปัญหาบาดเจ็บผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นลุคชอนะครับที่เจ็บไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วเมสันเมาส์นะครับเจ็บบอลแมนซิตี้ลินเดเลิฟก็แทบไม่มีส่วนอยู่แล้วในยุคของอมริมนะครับบวกกับมีเจ็บไปเนี่ยแล้วก็ไลแรดฟอร์ดที่แจ้งว่าป่วยแต่ก็คาดว่าน่าจะไม่อยู่ในแผนการนำทีมของอโมริมบวกกับทัศนคติในช่วงนี้ของเจ้าตัวนะครับ ในส่วนของรูปเกมวันนี้นะครับ ว่ากันที่ครึ่งเวลาแรกกันก่อนเลย ถือว่าเป็นเกมที่แมนยูนะครับมาได้ดีเกินคาดเลยนะครับอาจจะไม่ได้ครองบอลอะไรมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับคือเกมเนี่ยก็ตามคาดลิเวอร์พูลเล่น ครองบอลเขิงทำเกมรุกนวดไปเรื่อยๆนะครับอาจจะยังโอกาสไม่ได้โจ่งแจ้งเยอะแยะอะไรมากมายนะครับโอกาสจะเนี่ยมี2ครั้งจากช่วงต้นเกมนะครับจะเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยมาโถมค่อนข้างเยอะก็ในช่วงต้นนี่แหละนาที13กาเฟนแบกแทงให้โคดี้กักโปในหลุดไปเป็นโอกาสทองครั้งแรกแต่จิ้มออกเสาไปนะครับกับนาทีที่15จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์จ่ายวางเข้าไปในกรอบนะครับแล้วเป็นแม็กอลิสเตอร์ยิงโอนาน่าลูกนี้เซฟเอาไว้ได้นะครับเนี่ยภาพรวมครึ่งแรกลิเวอร์พูลจะมีแค่2จังหวะนี้ที่ถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับ ส่วนทางแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่า วันนี้ก็ยืนเกมระเบียบเกมรับเนี่ยกันได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่ายืนในโซนเกมรับ3คนเนี่ยบวกวิงแบ็กเกมรับเนี่ยทำหน้าที่กันได้ดีมากๆนะครับโดยเกมแดนกลางเนี่ยผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เกมรับเนี่ยอาจจะ ถือว่า แน่นในระดับหนึ่งแล้วนะตรงกลางวันนี้ก็มีส่วนสำคัญด้วยพอไม่ใช่เป็นคาเซมิโร่กับอิริกเซนที่เป็นสายที่พลังงานไม่ได้เยอะเหมือนกับ วันอิปสวิตต้นฤดูกาลกับวันนัดล่าสุดเนี่ยของแมนยูที่แฟนๆหลายคนก็วิจารณ์กันเลยนะครับว่าพลังงานไม่ไหวเลยกลางที่เป็นคาเซกับอิริกเซนนะครับพอเป็นอูกาเต้นะยืนปักคนนึงวันนี้แล้วมีไมนูที่เป็นตัวสด นะครับไมนูเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เนี้ยบอะไรบ้างนะครับมีจังหวะที่น่าจะออกบอลได้ดีกว่านี้หน่อยแล้วก็จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยไม่แม่นยำบ้างนะครับแต่อูกาเต้เนี่ยผมมองว่า พอมีเขาเนี่ยมันเป็นเสาหลักตัวสำคัญเลยที่ทำให้แบกตรงกลางไว้ได้นะครับเพราะว่าเขามีลูกหนักลูกบูลูกบุญนะครับซึ่ง ดวลกับลิเวอร์พูลแล้ววันนี้การขาดซูบอสไลน์เนี่ยผมว่าก็ส่งผลเหมือนกันเพราะว่ากลางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่มีใครที่เป็นตัวชนได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับจะเป็นสายเชิงหมดเลยกลางลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเฟนแบกนะครับก็จะเป็นพลิกบอลสายไปข้างหน้ามากกว่าแม็กลิสเตอร์ก็ตัวเล็กนะครับสูงไม่ถึง180เลยแล้วก็เคอร์ติสโจนเนี่ยก็เทปม้วนอยู่แล้วนะครับก็เลยนั่นแหละครับทำให้กลางลิเวอร์พูลเนี่ยพอมันไม่มีตัวชนแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าอูกาเต้มาวัดเนี่ยก็นั่นแหละครับสูสีเลยนะครับ เลยแมนยูเนี่ยถือว่าเป็นฝ่ายครองบอลน้อยจริงแต่ก็ ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำไปมากนะครับก็เลยเนี่ยพอจะยันยื้อๆไว้ได้อยู่นะครับส่วนในแง่ของเกมสวนกลับของแมนยูนะครับ ก็ถือว่าสวนขึ้นมาได้ลุ้นนะครับโดยวันนี้เนี่ยทางฝั่งซ้ายของดิโอโก้ดาโลเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับในแง่ของการวิ่งช่องขึ้นไปเนี่ยผมว่าวันนี้เป็นวันที่เขาดูเข้าฝักเข้าฟอร์มเหมือนกับไม่รู้ว่ากินอะไรมานะครับอาจจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์จากเป็นแบบแมนเชสเขาเรียกว่าเป็น derby day นะครับคู่การดวลกันของคู่ปรับเนี่ยใจของผู้เล่นก็อาจจะมีส่วนสำคัญทำให้เกมวันนี้หลายๆคนเรียกฟอร์มขึ้นมาดีขึ้นแบบ ไม่ต้องสนผลที่ผ่านมาก็เป็นได้นะครับวันนี้ดาโลผมว่าโอ้โหคนละร่างกับที่ผ่านๆมาในภาพรวมฤดูกาลนี้เลยนะครับที่แฟนผีน่าจะด่าเช้าด่าค่ำกันเลยวันนี้ผมว่าวิ่งช่องดีแล้วพอมาเป็นลูกเปิดเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่าที่คาดด้วยนะครับโดยมีลูกเปิดเนี่ย ครั้งหนึ่งใน ในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยนาทีที่20นะครับที่ผมมองว่าโอ้โหถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยคงเปิดไปไหนเราไม่รู้นะครับแต่ลูกเนี้ยเปิดด้วยเท้าซ้ายด้วยนะครับนาทีที่20เนี่ยเปิดเข้าไปแล้วอามัดดิเยโร่เนี่ยเสียดายลูกเนี้ย โหม่งไม่ดีนะครับไปแบบบอลย้อนหลังเขาไปหน่อยก็เลยนะโอกาสทองนี้ของแมนยูก็เลยหลุดลอยไปนะครับส่วนโอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งของแมนยูเนี่ยผมมีอีกครั้งหนึ่งจากก่อนจบครึ่งแรกนะครับจากมาร์ติเนสวางยาวมาแล้วก็รัสมุสฮอยลุนที่หลุดมาแล้วก็ได้ยิงนะครับอลิสันเบเกอร์เซฟไว้ได้ก่อนที่บูโน่จะซ้ำแต่เทนก็มาบล็อกไว้ได้ทันนะครับก็เป็นประมาณนี้คนละ2ครั้งนะครับโอกาสทองสำหรับทั้งคู่นะครับ โดย พูดถึงการเล่นเกมรุกคนอื่นๆเนี่ยก็ฝั่งขวาของอามัดเนี่ยถ้าเทียบกับฝั่งซ้ายวันนี้แมนยูจะเน้นที่ฝั่งซ้ายมากกว่านะครับดาโลบูโน่เนี่ยผมว่าทำหน้าที่กันได้ดีมากบูโน่เนี่ย วันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเรื่องอารมณ์เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะบ่นค่อนข้างน้อยไปหลังจากที่น่าจะบทเรียนมาพอสมควรแล้วในช่วงฤดูกาลนี้นะครับใบแดงไป2ครั้งจากสเปอร์แล้วก็เกมกับวูฟนะครับเนี่ยวันนี้ถือว่าอยู่ในเกมค่อนข้างดีแล้วก็เป็นตัวที่แบบเวลาแมนยูจะวางบอลขึ้นมาเนี่ยบูโน่จะเป็นตัวพักแล้วก็แจกจ่ายออกไปได้ดีมากนะครับ ก็เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะครับก็พร้อมที่จะลงโทษลิเวอร์พูลตลอดเวลานะครับก็ภาพรวมเป็นประมาณนี้ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ พวกซาร่าดีอาร์สกักโปนะครับ ทางซาร่ากับกักโปเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่ ก็พอได้เล่นกับบอลอยู่บ้างนะครับแต่หลุยส์ดีอาร์ตตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่าเกมลักษณะแบบวันนี้เนี่ยดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางกับเขาสักเท่าไหร่เพราะว่า เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วแมนยูเล่นเซนเตอร์3คนนะครับพอเจออย่างเงี้ยไม่มีพื้นที่เล่นดีอาร์ตแทบจะไม่มีบทบาทกับเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นว่าจบครึ่งแรกไปนะครับเกมยังคง 0-0 อยู่ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เดือดแบบโอ้โห คนละเลเวลกับครึ่งแรกเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยถามว่าเกมอาจจะไม่ได้เดือดมากแต่ก็ถือว่าดวลกันทางแท็กติกได้สนุกนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือโอ้โหเดือดแบบทะลุประหลอดไปเลยนะครับโดยไล่ระดับมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เปิดครึ่งจนช่วงท้ายเนี่ยช่วงท้ายนี่คือโอ้โห แบบพร้อมที่จะแลกกันฝ่ายไหนชนะดูเป็นออกได้3หน้าเลยนะครับมาไล่กันตั้งแต่ต้นครึ่งหลังก่อนถือว่าลงมาเนี่ยผมมองว่าแมนยูเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยในแง่ลูกบูลูกบุญเนี่ยยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยการมีลูกตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่อง45นาทีจนสตาร์ทครึ่งหลังมาเนี่ยเป็นจุดที่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะจุดเนี้ยเป็นรองแมนยูแล้วทำให้เล่นได้ไม่ค่อยเข้าที่เข้าฟอร์มหรือต่อเนื่องได้ดีเท่าที่ควรนะครับ โดยวันนี้พอกลางดวลไม่ดีแล้วแบ็คขวาอย่างเทรนต์เนี่ยวันนี้ก็หลุดฟอร์มไปอีกนะครับเลยกลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยเริ่มที่จะ ถอยหลังมาทางลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับจนในที่สุดนะ ก็มาจากความผิดพลาดของเทรนต์จนได้ในนาทีที่52นะครับจ่ายบอลขึ้นหน้าไปเนี่ยหลังจากที่โดนเขาเรียกว่าโดนย้ำในเกมรุกทางฝั่งเทนต์เนี่ยมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็มาเนี่ยเสียจากตรงนี้พอจ่ายแบบเหมือนกับมือแปดด้านแล้วจังหวะนี้เคลียร์บอลขึ้นมาข้างหน้านะครับกลายเป็นว่าลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยดันมาประมาณเกือบครึ่งสนามเนี่ยดักบอลได้นะครับทีนี้ก็ลากขึ้นมายาวๆเลยก่อนที่จะฝากบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ บรูโน่ เฟอร์นันเดสม้วนหนึ่งทีก่อนแทงกลับไปนะครับพื้นที่ตรงนั้นของเทรนต์แล้วก็อีบูโกนาเต้ที่ถือว่าโหกว้างเลยนะครับมาร์ติเนสก็เลยหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้นะครับด้วยมุมตรงนี้เนี่ยผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะตัดสินใจยิงเลยซึ่งมาร์ติเนสยิงไปลูกนี้อลิสันเบเกอร์ก็โอ้โหผมว่าก็ต้องยอมนะครับยิงได้ดีขนาดนี้นะครับกับมุมที่แคบมากๆทำให้แมนยูถือว่าช็อกเจ้าบ้านเลยนะครับออกนำไปก่อน1-0นะครับ เกมหลังจากนั้นนะครับก็ การยิงลูกนี้ไปเนี่ยเหมือนกับจะปลุกพลังในแอนฟิลด์กลับมามากขึ้นนะครับลิเวอร์พูลก็ตื่นตามนะครับ สไตล์พวกเขาเลยพอ มันต้องตามนะต้องเอาประตูคืนมานะครับลิเวอร์พูลก็บุกเต็มสูบเลยนะครับทีนี้โดยใช้เวลา7นาทีนะครับก็กลับคืนสู่เกมได้อย่างรวดเร็วนะครับนาทีที่59คล้ายๆกันเลยนะครับกับที่เทรนต์เสียลูกนี้แมนยูก็พยายามจะเคลียร์บอลขึ้นมาเหมือนกันหลังที่โดนลิเวอร์พูลโหมใส่นะครับ อูกาเต้เคลียร์ขึ้นหน้ามานะครับแล้วกาเฟนแบกเก็บได้นะครับก็ ให้ต่อแม็กอลิสเตอร์ก่อนที่จะแทงให้กับโคดี้กักโปนะครับที่หลุดมายิงลูกเก่งของเขานะครับปั่นโค้งๆลูกนี้ถือว่าโอ้โหเข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับก็ทำให้กลับคืนสู่เกมได้สำเร็จ1-1นะครับพลาดกันคนละทีจากการถ่ายบอลขึ้นหน้านะครับ แต่ช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลตีเสมอมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโมเมนตัมเนี่ยดูจะเทมาทางฝั่งลิเวอร์พูลแล้วนะครับบวกกับการเปลี่ยนตัวเพิ่มด้วยที่ถอดโจนแล้วก็ดีอาร์ที่วันนี้บทบาทกับเกมทั้งสองคนเนี่ยไม่ดีแล้วส่งโจต้าแล้วก็ดาวินนูนเยสลงมานะครับโดยบทบาทโจต้าลงมาเนี่ยจะเป็นตัวหน้าต่ำคอยเชื่อมบอลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วนูนเยสลงมาช่วยวิ่งช่วยบูมากขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่าการเปลี่ยนตรงนี้ของลิเวอร์พูลมันช่วยส่งเสริมด้วยนะครับเพราะว่าโชต้าลงมาก็ดูจะมีส่วนช่วยในการเชื่อมเกมตรงกลางแล้วก็แดนหน้าให้มันมีความลื่นไหลมากขึ้นด้วยนะครับพอ เทียบกับโจนครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นสายม้วนแล้วมันจะดึงจังหวะเน้นการครองบอลมากกว่ามันดูจะมีความทะลุทะลวงมากขึ้นนะครับส่วนดาวินเนี่ยพอลงมาก็มีการชนอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับทำให้กองหลังแมนยูเนี่ยมันพอมีอะไรมาค้ำหน่อยนะครับไม่เหมือนกับดีอาร์ที่อาจเป็นปีกธรรมชาติไม่ใช่หน้าเป้าจะคนสไตล์กันนะครับ ทีนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ โมเมนตัมมาเต็มนะครับจนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และก็ ในนาที70นะครับก็มาสำเร็จสักทีหนึ่งนะครับจากจังหวะที่เทรนต์นะครับเปิดเข้าไปแล้วเป็นแม็กลิสเตอร์ได้โขกซึ่งบอลไปโดนแขนมัตไทเดอริกนะครับลูกนี้เนี่ยโอ้โห เต็มๆนะครับก็เอามือกางออกมาแบบนี้นะครับประมาณอย่างเงี้ยก็สไตล์เหมือนกับจะเล่นบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้เลยนะครับประมาณนั้น ก็ตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินก็ปล่อยเล่นต่อไปก่อนนะครับซึ่งพอบอลออกข้างเนี่ยก็ VAR ทักท้วงนะครับลูกนี้ก็รอดยากจริงๆนะครับเพราะว่ามันโจ่งแจ้งจริงมันแฮนด์แบบชัดๆเลยนะครับก็นั่นแหละครับผู้ตัดสินก็เป่าปี๊ดเป็นจุดโทษนะครับ ซึ่งคนสังหารจุดโทษเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับความแน่นอนของเขาก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนแรกเนี่ยคนพากย์พูดมาก็เสียวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าช่วงปีใหม่ปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีโอกาสยิงจุดโทษจากซาร่านี่แหละครับเกมกับนิวคาสเซิลแล้วก็ไปพลาดนะครับแต่ก็วันนี้ไม่ปวดสาซ้ำรอยกับปีที่แล้วนะครับซาร่ายิงเข้าไปได้ก็มีเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอนาน่าก็พลิกพุ่งไปถูกทาง ซาร่ายิงไปทางขวามือของตัวเองนะครับโอนาน่าเซฟได้ปลายมือแต่ด้วยความมุมความแรงของบอลเข้าไปได้นะครับ ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำในเกมวันนี้ได้สำเร็จนะครับ 2-1 แล้วก็ซาร่ายิงอย่างต่อเนื่องอีกแล้วนะครับ แล้วตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเกมเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันดูอะไรต่างๆเนี่ยเข้าทางลิเวอร์พูลไปหมดเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่า เกมรับของลิเวอร์พูลตรงเทรนต์เนี่ยแหละครับยังคงเป็นบ่ออย่างต่อเนื่องนะครับก็แมนยูยังคงเจาะได้ทางฝั่งนี้นะครับแล้วพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนตัวลงมาได้ถูกฝาทุกตัวด้วยนะครับเหมือนกับลิเวอร์พูลที่เปลี่ยนวันนี้เลยทางแมนยูเนี่ยเปลี่ยน กานาโชลงมาแทนคอบบี้ไมนูนะครับแล้ว ถอยบูโน่เนี่ยลงมาเป็นตัวต่ำคู่อูกเต้แทนกานาโชก็เล่นทางฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งการเอากานาโชลงมาเนี่ยก็ดวลกับเทนพอดีนะครับซึ่งวันนี้เล่นได้แย่มากแล้วยังคงแย่งต่อเนื่องแม้ว่าจะนำแล้วก็ตามนะครับจนในที่สุดนะครับก็มาเสียประตูจนได้นะครับอย่างที่ขึ้นนำไปได้10นาทีนาทีที่80โกนาเต้นะครับพยายามจะเคลียร์บอลขึ้นมาแต่ไม่ขาดนะครับกลายเป็นว่าบูโน่เก็บได้แล้วให้กานาโชนะครับที่ได้มาตรงพื้นที่ตรงฝั่งนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ย เทรนต์เนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในแทนโกนาเต้แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับจะมา cover พื้นที่กันในตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันผิดฝาผิดตัวไปหมดนะครับในตำแหน่ง position การยืนทางฝั่งเนี้ย แล้วกลายเป็นว่าการในช่วงเปิดไปเข้าพื้นที่ของอามัดเดียโลได้ซัดพอดีนะครับถือว่าแก้ตัวจากลูกโขกที่ทำได้ไม่ดีในครึ่งแรกไปได้สำเร็จนะครับก็กลับมา 2-2 แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นบอล3หน้าที่แท้จริงเลยนะครับที่เดือดที่สุดในช่วง10นาทีสุดท้ายเนี่ยเพราะว่า โอ้โห ยิงผัดกันยิงเป็นพลวันเลยแหละครับ โดยแมนยูเนี่ยมีโอกาสจากบูโน่ได้ยิงอลิสันเบเกอร์เซฟนะครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยสวนกลับมาก็จะมีโชต้ามีแบดลี่นะครับที่ในช่วงท้ายเนี่ยลงมาแทนเทรนต์ซึ่งโอ้โหกว่าจะออกก็ค่อนข้างที่จะช้าเลยวันนี้นะครับก็อาร์เนอร์สล็อตไว้ใจจนนั่นแหละครับไม่ไหวจะเคลียร์จริงจนเสียลูก2เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนออกไปราวๆ10นาทีสุดท้ายนะครับ แบดลี่ขึ้นมาได้ยิงโอนาน่าก็เซฟนะครับแล้วก็ฟันไดโคกในนาที90อีก ก็นั่นแหละครับเป็นเซฟอีกครั้งของโอนาน่าเท่ากับว่าโอนาน่าจัดไปเนี่ย3เซฟเน้นๆเลยนะครับในช่วงนาที90เนี่ยโอ้โหถือว่ากลับมา เหนียวเลยนะครับเหมือนได้ความมั่นใจแบบพอเซฟติดๆกันแบบเนี้ยนะครับ เขาก็ในช่วงทดเวลาราวๆ6นาทีนะครับในเกมวันนี้ก็ เริ่มที่จะมารัดกลุ่มด้วยกันมากขึ้นนะครับโดยทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยดู เหมือนกับจะโอเคเสมอก็ได้อะไรเงี้ยนะครับในเกมวันนี้ส่วนแมนยูเนี่ยมีลุ้นถึงชนะเลยนะครับจากโอกาสสุดท้ายนะครับที่เซิร์กซี่นะครับตัวสำรองมาเกือบจะเป็นฮีโร่แล้วนะครับหลุดไป แล้วก็จ่ายเข้าในแล้วเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่เหมือนกับเติมมาแล้วในจังหวะนี้นะครับได้มีโอกาสซัดแต่ก็โอ้โหข้ามคานไปแบบโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับแต่ก็ถึงยังไงก็ตามลูกนี้ก็น่าจะล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับแต่คิดอีกแง่หนึ่งถ้าสมมติ2คนนี้ยิงเนี่ยโอ้โหโซเชียลระเบิดแน่นอนพวกนี้นะครับเพราะว่าเป็น2คนที่ช่วงหลังเนี่ยคอนเทนต์พอควรนะครับแบบเซิร์กซี่อย่างเงี้ยนะครับจานดูก็แบบโดนเปลี่ยนเร็วอะไรเงี้ยในช่วงหลังนะครับถ้าลงมาอาจจะได้ความมั่นใจอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่เกิดขึ้นนะครับแม็กควายก็ช่วงหลังเนี่ยอาจจะฟอร์มดีขึ้นแต่ก่อนนั้นเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าโอ้โห หนังชีวิตผ่านมาเยอะนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะแต่ก็ ลูกนี้ไม่เป็นประตูไปแล้วกันนะครับก็เลยนั่นแหละครับเกือบคาบ้านไปเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นว่าหลังจากนั้นจบเกมนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมถือว่าสุดมันสุดเดือดเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาหลังช่วงท้ายเกมเนี่ยมันมากๆแต่สุดท้ายก็กินกันไม่ลงจบด้วย 2-2 นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับผมมองว่าก็ สมควรเสมอทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้ผมมองว่าในแต่ละแดนเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับติดอย่างเดียวเลยคือตรงกองหลังกับพื้นที่ทางฝั่งขวานี่แหละครับ ทาง เทรนต์เนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ off form จริงๆสำหรับเขานะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่มารุมเร้าเรื่องสัญญาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเรื่องร่างกายที่เล่นต่อเนื่องมานานเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเทรนต์ไม่ได้พักเลยจากการที่แบดลี่เจ็บไปแล้วมัน Boxing Day อะไรเงี้ยมันเตะถี่มากนะครับแล้วเทรนต์เนี่ยเป็นพวกเติมสุดอยู่แล้ว มันก็เลยอาจจะทำให้เขามีอาการล้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วเจอบอลบู๊บู๊แบบอย่างเงี้ยแมนยูมาวันนี้ด้วยศึกศักดิ์ศรีก็เลยอาจจะเปี้ยๆเกิดขึ้นได้ก็ได้นะครับหรือจะเรื่องสัญญาที่แบบกวนใจเขาก็เป็นได้เหมือนกันนะครับคือมันหลาย มีโอกาส เขาเรียกว่าหลายปัจจัยวันนี้สำหรับเทรนต์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่แย่ของเขาวันหนึ่งไปแล้วกันนะครับหลังที่โอ้โหยิงเวสต์แฮมแล้ววันนั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มสุดหรูเลยนะครับวันนี้ก็โอ้โหเป็นคนละม้วนเลยก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้ในหลังจากนี้นะครับ ส่วนนอกจากเทรนต์เนี่ยที่เป็นจุดแย่ของลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยวันนี้ผมให้เป็นโกนาเต้คนหนึ่งนะครับ คือ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้การกลับมาของโกนาเต้อาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ยังดูรู้สึกเฉยๆอยู่นะครับแต่ยิ่งเล่นไป มาเนี่ยในช่วงท้ายเกมผมว่าโกนาเต้เอาเป็นผลกระทบเหมือนกันนะครับกับการที่กลับมาเร็วอาจจะเกินไปนะครับเพราะวันนี้ก็เล่นค่อนข้างที่จะไม่ชัวร์แล้วก็พลาดในหลายๆครั้งเลยแต่ว่าพอเทนรั่วแล้วโกนาเต้ก็ไปตามอีกนะครับเลย นั่นแหละครับ กลายเป็นว่าคิดไปคิดมาควอนซ่าถ้าลงตอนแรกเนี่ยอาจจะได้แง่ของสภาพร่างกายความสดที่ดีกว่าโกนาเต้ที่อาจจะเร่งเกินไปในการคืนมาเกมนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยเนี่ยมันเป็น2ฝั่งที่เจออาวุธหนักพอดีของแมนยูเนี่ยนะครับบรูโน่เข้าฟอร์มซะอีกก็เลยนั่นแหละครับ เป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดอ่อนลิเวอร์พูลที่สุดวันนี้แล้วก็ปิดสกอร์ไม่ได้นะครับ ส่วนแดนบนเนี่ยผมว่าวันนี้วางหมากก็อาจจะพลาดหน่อยตรงดีอาร์ตเนี่ยแหละที่ ไม่น่าจะถ้ารู้หลังเกมแบบนี้น่าจะเอาแบบตัวบู๊บู๊ลงดีกว่านะครับถ้าแมนยูจะมาแบบเล่นบู๊มันขนาดนี้นะครับ ตรงกลางก็น่าเสียดายซูเปอร์สไลน์นี่แหละครับเพราะว่าวันนี้ถ้ามีเขาอาจจะทำให้เกมมันสู้ได้มันกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าตามที่มีวันนี้ก็ออกมาได้เสมอก็ไม่ได้เสียหายอะไรอาจจะน่าเสียดายหน่อยเพราะว่าแมนยูก่อนเกมโมเมนตัมค่อนข้างที่จะแย่มากเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับศึกแดงเดือดบอลลูกกลมๆมันก็เกิดขึ้นได้นะครับมันแสดงให้เห็นมาแล้วอย่างในเกมวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นแบบนั้นแมนยูเข้าฟอร์มแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ซาร่ากักโปผมมองว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วของลิเวอร์พูลนะครับคือฟอร์มเขาเนี่ย2คนก็มาเรื่อยๆวันนี้ก็ยังคงมีคนละลูกเหมือนเดิมนะครับภาพรวมลิเวอร์พูลก็เป็นประมาณนี้อลิสันเบเกอร์ผมว่าก็โอเคในวันนี้นะครับตามที่เขาจะไหวแล้วแต่ละลูกที่โดนเนี่ยก็จะจ่อจริงๆนะครับ ส่วนทางแมนยูกันบ้าง วันนี้ผมมองว่าเป็นวันที่ดีของพวกเขาเลยนะครับถ้า อโมริมเนี่ยตัดสินใจในการเลือก11ตัวจริงแบบวันนี้ ในหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันอาจจะดีกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เนี่ยทีเนี้ยหลังจากเนี้ยอโมริมถ้าสมมติในลีกเนี่ยไม่มีการอินดี้อีกแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเล่นแบบวันนี้ได้เรื่อยๆเนี่ยมันไม่น่าจะมาจมหัวจมท้ายอยู่ข้างล่างแล้วล่ะครับ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความเป็นแมนยูเนี่ยมันอาจจะ วันนี้มันเป็นศึกศักดิ์ศรีนะครับมันก็เลยอาจจะไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับว่าเกมหน้าจะกลับมาหรือเปล่า ดังนั้นก็เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าเกมหน้าพวกเขาจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับดูวันนี้ผมยอมรับเลยว่าเล่นดีมากนะครับเกมรับเนี่ยระเบียบค่อนข้างดีเลยจาก personal error เนี่ยเดลิกก็พลาดจริงๆในลูกนั้นนะครับก็เป็นจุดที่ เดลิกเป็นสไตล์กองหลังที่อยู่ดีก็จะมาพลาดอะไรเงี้ยนะครับในช่วงเวลาสำคัญเวลาบาเยิร์นหรือยูเวนตุสเนี่ย จะมีเสียลูกอะไรลักษณะแบบนี้ประจำนะครับที่เวลาหน้าสิวหน้าขวานเนี่ยวันนี้เขาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นแบบนั้นนะครับคือลักษณะมันทำให้ผมนึกถึงแบบอูปาเมกาโน่อะไรเงี้ยนะครับของบาเยิร์นเนี่ยก็จะหลุดสไตล์แบบนี้เหมือนกันซึ่งถ้าเขาตัดแบบลูกอะไรแบบนี้ออกไปได้เนี่ยผมว่าเขาพร้อมที่จะเป็นเสาหลักเป็นตัวหลักได้ดีเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคงต้องปรับปรุงต่อไปสำหรับเดลิกภาพรวมอื่นๆผมว่าก็เขาก็โอเคนะครับ แม็กควายวันนี้ผมว่าโอ้โหความบู๊เนี่ยให้เต็มร้อยเรื่องใจนะครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีมากเกือบเป็นฮีโร่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับ <laughs> ไม่ใช่กองหน้าธรรมชาตินะครับก็ยิงออกไป รวมๆเนี่ยผมว่าข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับพลาดตรงเดลิกเนี่ยแหละที่ก็เลยตามสภาพไปลูกนั้นที่โดนนะครับ ส่วนวิงสองข้าง ผมว่าก็ยอดเยี่ยมนะครับวันนี้โดยดาโลเนี่ยก็นั่นแหละครับคนละล่างกับที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้เลยนะครับส่วนมัสลาอุยเนี่ยยังคงตามมาตรฐานของเขาได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็มีจังหวะพลิกสวยๆในเกมด้วยนะครับถ้าใครได้ดูเต็มๆเนี่ยก็จะเห็นกันนะครับส่วนประตูอย่างโอนาน่าเนี่ยวันนี้ผมว่าน่าจะกลับร่างเดิมแล้วนะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มที่จะมีกลับมาอีกแล้วนะครับเรื่องเสียงวิจารณ์เขาว่าโอ้โหทำไมยืนนิ่งจังไม่พุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมว่าได้ไป4เซฟเนี่ยน่าจะช่วยอะไรเขาได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมการเซฟติดๆกันด้วยอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีขึ้นบ้างนะครับในเกมต่อๆไป ส่วนตรงกลางนะครับ อูกาเต้อย่างที่บอกไปโอ้แจ่มมากนะครับเสาหลักแน่นอนหลังจากนี้ยาวๆนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้เลยเพราะว่าที่เหลือของแมนยูในตรงกลางตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะลูกผีลูกคนกันหมดนะครับไมนูที่ลงในวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าดีขนาดนั้นเท่ากับปีที่แล้วนะครับ คาเซมิโร่ อิริกเซนก็อย่างที่เห็นกันใน เกมที่ผ่านๆมาว่า มันแทบจะไม่ไหวกันแล้วนะครับทั้งสองคน ก็คงจะต้องอูกาเต้นี่แหละครับในเกมต่อๆไปที่ถ้าจะไหวคนนี้ยังคงแจ่มอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนใน3ตัวบนเนี่ยผมว่า บูโน่เนี่ย work สุดเลยนะครับในวันนี้ถือว่ากลับเข้าร่องเข้ารอยได้ดีเลยไม่หัวร้อนไม่อะไรละนะครับถ้าอย่างนี้ทุกเกมได้เนี่ยดีเลยแต่บูโน่เนี่ยโอ้โหอารมณ์เขาเนี่ยมันคาดเดาได้ยากจริงนะครับวันไหนนึกจะหัวร้อนเนี่ยแบบไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็พร้อมจะร้อนได้ตลอดเวลาดังนั้นก็อย่าเพิ่งไว้วางใจตรงนี้นะครับ ส่วนทางอามัดดิยาโลนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะจังหวะนรกหลายๆครั้งหน่อยแต่ครึ่งหลังเนี่ยพอเกมมันแลกไปแลกมาเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีพื้นที่เริ่มได้โชว์แล้วครับล็อบโบก็เริ่มรวนนะครับพอเริ่มในท้ายเกมเนี่ย เป็นวันก็แบบล็อบเบอร์ด้วยร่างกายเขานะครับอย่างที่พูดมาในหลายๆคลิปละก็ตามสภาพผมว่าอามัดก็ดีแต่ยังเป็นรองบูโน่ในวันนี้นะครับ ส่วนทางฮอยลุนก็อาจจะหนักหน่อยนะครับถ้า เทียบในคนที่แย่เนี่ยของแมนยูผมว่าวันนี้จะให้ไมนูกับฮอยลุนโดยฮอยลุนน่าจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับที่วันนี้ โอกาสวิ่งช่องเนี่ยเหมือนกับจะไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเลยนะครับก็ นั่นแหละครับยังมันทำให้เกมในแดนสุดท้ายของแมนยูเนี่ยมันขาด ความแบบแน่นอนแล้วก็ความเฉียบคมความจริงเขาก็มีโอกาสนะครับแต่ก็ทำไม่ได้ไปก็เลยตรงจุดนี้เป็นจุดที่แมนยูก็ตลาดเปิดแล้วในช่วงนี้นะครับก็ดูกันว่าเขาจะเสริมไหมกิโอเคเลสไหมนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนช่วงนี้ก็กำลัง ระส่ำเหมือนกันนะครับกับการเปลี่ยนโค้ชอโมริมไปแล้วเนี่ยทีมก็อาจจะแตกก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วอโมริมเนี่ย เป็นเจ้านายเก่าเขานะครับถ้ามีจังหวะซื้อได้เลยเนี่ยในซัมเมอร์นี้ไม่ติดเรื่องเงินหรือปล่อยเซิร์กซี่ออกไปได้เลยนะ ก็น่าสนใจนะครับถ้าเอามาช่วยแล้วก็มาแบบกระตุ้นฮอยลุนหน่อยเพราะว่าดูแล้วไม่น่าไหวจริงๆถ้าจะเอายืนยาวๆในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนเซิร์กซี่ลงมาวันนี้เนี่ยก็ตามที่เห็นนะครับมีจังหวะเดียวอาจก็เกือบจะดีแล้วนะครับการลงมาเป็นตัวจ่ายแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ เราเห็นมาแล้วในเกมก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับในจังหวะต่างๆของระบบอโมริมก็คงจะต้องรอปล่อยนะครับในมุมผมนะครับยูเวนตุสที่เป็นข่าวตอนนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้ผมว่า 60-70% เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับกองหน้าแมนยูเนี่ยถ้าเสริมเนี่ยผมว่าอย่างน้อยมันน่าจะทำให้เกมรุกมันเดินต่อไปได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าผมมองว่าหน้าต่ำ2คนเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนละบูโน่กับอามัดเนี่ยแหละครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับคิดว่าน่าจะครบถ้วนในรายละเอียดต่างๆพอควรเลยนะครับ ทิ้งท้ายกันไปสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลยังคงนำอยู่นะครับ46คะแนนโดยเตะน้อยกว่าอาร์เซนอล1นัดนะครับ ก็พลาดโอกาสที่จะฉีกแต้มหนีออกไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปในสัปดาห์นี้นะครับที่ทีมตามส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่ลุ้นแชมป์จริงจังเนี่ยก็สะดุดกันหมดเลยนะครับอาร์เซนอลเสมอไบรตันเชลซีเสมอพาเลซนะครับก็เลยอาจจะพอเบาใจไปได้อยู่นะครับใน week นี้ส่วนทางแมนยูเนี่ยก็อยู่ที่13ของตารางคะแนนนะครับขึ้นมาอันดับ1นะครับเพราะว่าเวสต์แฮมในสัปดาห์นี้โดนแมนซิตี้ถล่มไปประตูได้เสียติดลบมากกว่านะครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ต่อนะครับก็คิดว่าถ้าเล่นแบบในวันนี้ได้เนี่ยคงไม่ถึงขั้นหนีตกชั้นแบบที่หลายๆคนพูดกันหรอกครับโดยโมเมนตัมสำคัญเนี่ยก็หลังเกม FA ครับผมว่าสำคัญเพราะว่าจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในบ้านเนี่ยถ้าเล่นฟอร์มเนี่ยผมว่าไม่คณามือแมนยูแน่นอนนะครับ กลับมาได้แน่ๆแต่ถ้าแพ้เซาท์แฮมป์ตันอีกเนี่ยผมว่าก็โมเมนตัมที่ได้มาในวันนี้เนี่ยผมว่าจะหายไปอีกครั้งหนึ่งแน่ๆนะครับดังนั้นเกมเซาท์แฮมป์ตันต้องเน้นๆเลยนะครับส่วน FA ครับในสัปดาห์ที่ถึงต่อไปเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้นะครับในตรงนี้เนี่ยก็ตามเนื้อผ้าไปนะครับแต่ผมว่าจุดสำคัญในการเรียกโมเมนตัมแมนยูเนี่ยคือเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ในลีกเนี่ย ต้องกลับมาจริงๆแล้วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหนักไกลเหมือนเดิมนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถ้าข้าม FA ครับที่ถือว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ กับแอคคลิงตันสแตนลีย์เนี่ยจะมีโปรแกรมคาราบาวตัดออกไปเหมือนกันกับสเปอร์นะครับคงการ rotation อยู่แล้ว ก็จะไปเจอฟอเรสต์นะครับซึ่งโอ้โหถือว่าไม่ง่ายนะครับไปเยือนด้วยก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าถึงจุดนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจะ สามารถ เล่นกลับมาคว้า3แต้มได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะสะดุดต่อแล้วอาร์เซนอลกับเชลซีจะไล่มาได้หรือไม่นะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ถือว่าแต้มหลุดมือไปอีกเกมหนึ่งนะครับแต่ก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับกับเกมที่ แมนยูเล่นดีขนาดนี้นะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่อาจจะไม่ได้เนี้ยบสุดของลิเวอร์พูลที่เกมรับพลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพรวมเกมวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถ้าหากใครฟังมาจนถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลถ้าชอบคลิปแบบนี้ด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ